บายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่มาเดินเลยมามากินบ้านยังเงินก็ได้ กำลังหลั่งไหลมา
ใส่บักอาคอนถือบวงมากิน
โอ้
มาเบิ่งฮีตคองประเพณีบ้านๆแบบบ้านๆ จ้ำปูตาพี่น้องจ้ำปูตา คั่วหมูคั่วหมู คั่วหมูจ้ำปูตาบวงสรวงพิธีบวงสรวง
คนคือบ่หลายแท้ทั้งสิกินหมด
<laughs>
จังว่าชักชวนมาอยู่นะเพิ่นชวนมาอยู่นะ
ครัวเป็นอยู่บ่วง
อ๋อนี่นี่บ่วงนี่ ไปบ่วงนี่
เป็นเห็นแล้ว
บ่เป็น
มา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 กินหมูกินหมูกินหมู กินหมูเด้อ กำลังคั่วกำลังคั่ว
มายับเข้าไปใกล้ในกองกันมันจังไงหมูก็ได้
มามามา เอากาด เอาจานกาดมา
จ้ำปูตาจ้ำปูตา จำ เออนี่เด้อ
มาอยู่ใกล้ร้านตัวน้อยนะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้เลย โอ้ย จะได้แสนห้า อยู่ในดงในป่า ไปน้ำตีบ่เฮ้ย ทางก็ไปตักในน้ำเนาะ
เอามา น้ำเล็กฟังเอาเลยนะ น้ำกินเอาเลย
ถอกใส่หม้อไว้ดิ
ฮะ
จะสบายดีหนึ่งคนสบายดีสิบ คน
เดี๋ยวหม้อไปเอาผูแล้วเนี่ยมันง่าย
ไปถอกมากูจะเผาหมูมึงเผาหมูกูจะไปเอาน้ำค่ะ
คั่วหมูจ้ำปูตา
มึงถอกน้ำใส่หม้อนี่แล้วผูมา
เออ
โอ้ยไปเอาหม้อไปเอา
ถอกใส่หมูแล้วจะไปถอกใส่หมูนะ
เร็วแล้วเนาะ
น้ำน้อยเดียวนี่
มา
ฮีตคองประเพณีแบบบ้านๆ
ตีด้านมันก็ใส่มันแล้วเลยน้ำมันโหเอาบาดเดียวมัน
เข้าไปแล้วตี
เอาห่วงนี่
มันไกลกันมึงเอาได้ทางเขาฮะนี่รถนะ ไถอยู่รถนะอยู่รถไถนะ ใส่น้ำของใส่ครับ ละคนปวดเอ๊ะหมูสำนีเผาโลด เผาโลดมันดำปื้นเลยเนาะ กินตัวเอง
มาทำไมเขาเขาเขาจะกิน
เขาจะกินใบ เอออยากกินดำ
มันบ่ไหม้เผาอีก
เขาก็ต้องเผาไม้อันนี้เพิ่น ทาน้ำก่อนทาน้ำก่อน
เร็ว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 
เห็นบอกคนกลัวเป็ดนี่กันกลัวบ่เป็ดนี่บ่ยาก ลุกคนแล้วซะก่อนจังปาดคอจังขา ดึงคือหลังโอ้โหโอ้โห อยากได้คันคนบัวน่ะยากแน่ ตัวใหญ่ก็แล้วเวลามันส่งคนใหม่เวลามันขายคน ก็ยาก คันมันธรรมดามันหนาแดงเป่งๆนี่โอ้ยโอ้โหลุกคนออกปึ๊ดแล้วปาดคอ เฮ็ดบ่อน หยัง ไส้มันนะ คนมาผ่ามาก้มโขดมันก็สิอ๋อจิบกับไฟมันร้อนๆมากไฟ มีแต่ดังกองไฟเฮ็ดกิน